เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ ออกรถได้ทันที เอส ไอ เอ ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้
ก็สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูรถบ้านหนึ่งคันนะครับเป็น วีโก้ปี ศูนย์เจ็ด ตัว E นะครับเอ่อเห็นทางเจ้าของแจ้งไว้นะครับราคาประมาณ สองแสน กลางๆนะครับซึ่งเอ่อมันก็เป็นราคาตลาดทั่วไปนะครับแต่ว่าเห็นว่าช่วงนี้นะครับมีคนเอ่อสอบถาม วีโก้แคปเนี่ยมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็เลยเอ่อเจอคันนี้นะครับก็เลยนำมารีวิวให้ดูนะครับส่วนสภาพกับราคานั้นนะครับจะเหมาะสมเอ่อกันประมาณไหนเนี่ยเดี๋ยวมาดูรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม เบื้องต้นนะครับสีภายนอกเนี่ยจากที่ผมเดินดูนะครับมันก็โอเคนะดูสวยดีนะครับเนื้อสี ตัวรถค่อนข้างบางนะครับ ไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับเหลืองไปหน่อยแต่ก็โอเคนะประมาณนี้ นะครับเนื้อสีค่อนข้างบางนะสำหรับวีโก้คันนี้นะครับแก้มบางมาก การันตีสีเดิมนะครับน่าจะยังไม่เคยทำสีเลยนะครับเพราะว่าบางมากๆนะฮะ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็โอเคนะไฟท้ายนะครับฝากระบะหลังนะครับ ดูดีทีเดียวนะครับ นี่ประมาณนี้เลย เนื้อสีค่อนข้างบางนะครับ ทราบว่านะครับรถคันนี้เนี่ยคือจอดนานมากนะครับคือเจ้าของไม่ได้ใช้เลยนะครับนะสังเกตดูนะครับหยักยงหยักใยนี่เต็มเลยนะครับ ตอนผมมาครั้งแรกเนี่ยคือสตาร์ทเกือบไม่ติดนะฮะเพราะว่ารถมันจอดไว้นานจัดเลยนะครับ ได้แม็กได้ยางประมาณนี้นะสี่เส้นเลยนะครับ อืมโอเคอยู่ สีภายนอกสวยนะประตู ปิดเปิดดีครับ โอ้โอเคใช้ได้ครับรถน่าจะใช้งานน้อยจริงๆนะครับ ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวมาดูภายในกันฮะ โอ้โห ตะเข็บประตูนะครับ ดูดีอยู่นะครับ ค่อนข้างสวย บานประตูนะครับก็ดูดีนะครับคอนโซลดูดีคอนโซลประตูนะ เบาะนี้น่าจะเป็นเบาะเดิมเลยนะครับติดรถเดิมโรงงานเลยนะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็โอเคครับ ดูดี ยังดูสวยนะยังเดิมโรงงานอยู่เลยนะครับ ทางด้านหน้าปัดเดิมในโอ้โหเนี่ยดูฮะฝุ่นเต็มเลยนะครับเนี่ย รถจอดค่อนข้างนานนะครับจากที่ผมถามเจ้าของนะครับเจ้าของบอกว่า จอดมาประมาณ โอ้โหหลายปีแล้วนะครับก็เนี่ยฮะตามสภาพรถไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะ ดูดีนะครับคอนโซลหน้าอืม ถ้าพูดถึงเรื่องราคานะครับเรทราคาประมาณนี้เนี่ยผมมองว่า อืมจากภายนอกภายในเนี่ยมันมันก็พอไปได้แหละสำหรับผมนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้น่าซื้อขนาดนั้นนะครับก็อยู่ที่พิจารณาเนาะใครมองเอ่อความคิดเห็นยังไงนะครับก็อยู่ที่พิจารณาถูกแพงยังไงก็ลองคิดคำนวณดูนะครับแต่ผมก็จะรีวิวอย่างตรงไปตรงมาให้ดีที่สุดแล้วกัน นะครับคันนี้เนี่ยเบื้องต้นผมลงสตาร์ทและเปิดแอร์นะครับแอร์เย็นนะครับแอร์ยังใช้งานได้ดีอยู่แต่อาจจะต้องเป่านิดหน่อยเนาะคือลมแอร์อาจจะออกไม่เต็มที่แต่แอร์ยังเย็นอยู่นะครับน่าจะต้องมีการล้างเป่า maintenance ใหม่นะสำหรับตรงนี้ถ้าใครสนใจนะครับก็ต้องแจ้งเจ้าของให้ดูแลให้นะครับประมาณนั้น เออโอเคครับภายในสวยบานประตูสวยดีนะครับคอนโซล ด้านหน้านะครับโอเคช่องแอร์ทุกอย่างครบสมบูรณ์นะ เกียร์เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปลองขับดูอีกทีหนึ่งนะสำหรับพวกคาร์ดเกียร์ช่วงล่างต่างๆ โซนกลางตรงช่วงนี้โอเคดูดีครับ พวงมาลัยเดิมโรงงานเนาะ นี่ ประมาณนี้หน้าปัดเดินใหม่เดี๋ยวลองดูนะครับว่าใช้มาแล้วกี่โล สองแสนสามหมื่นโลรถปีศูนย์เจ็ดอยู่ในเกณฑ์อ่าค่อนข้างน้อยนะ สำหรับคันนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับภายนอกภายในนะครับก็โอเคครับดูดีไม่มีตำหนิค่อนข้างผ่าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถค่อนข้างสะอาดนะนะครับสังเกตดูนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับรถเขาดูแลดีนะด้านบนสะอาดนะครับ เบาะไม่ขาดเลยนะครับบานประตูสวย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะฮะว่ามันมีจุดบกพร่องไหมนะครับ ก่อนไปดูเครื่องยนต์นะครับขออนุญาตดูช่วงล่างนิดนึงนะครับ โอเคครับช่วงล่าง ดูสวยอยู่นะครับดูดีนะครับ ใช้งานมาน้อยจริงๆน่าจะรถจอดจริงๆครับสังเกตดูจากหยักใยนะครับดูดิ นะครับหยักใยขึ้นแล้วนะครับ น่าจะใช้งานมาน้อยจริงๆ เอ่อแล้วก็มีตัวโหลดมานะครับใส่ตัวโหลดมาประมาณหนึ่งนะครับนี่ฮะถ้าใครไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับสำหรับใครที่ชอบประมาณนี้ก็ใส่ไว้ ยางอะไรยังอยู่ครบโอเคช่วงล่างดูดีครับเบื้องต้นถือว่าผ่านนะครับมีท่อพักอยู่ด้วยนะครับท่อพักยังอยู่เนาะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันครับ ทางด้านเครื่องยนต์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเริ่มจากห้องเครื่องก่อนละกันนะพวกคานพวกแก้มต่างๆนะครับ แก้มก็โอเคสวยนะครับ การันตียังไม่เคยแกะเลยนะหัวน็อตคมนะครับ คานหน้าเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ เลข number นะครับตะเข็บเนี่ยเม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ โอเคยังได้รูปน็อตเดิมโรงงานหมดเลยนะครับเนี่ยไฟก็เดิมโรงงานเนาะ ประมาณนี้นะครับ แก้มขวา แก้มขวาน็อตยัง ไม่น่าจะได้แกะเลยนะครับเอ้ยตรงนี้เหมือนจะมีแกะ เออเสียงทึบนิดหน่อยนะครับทางด้านแก้มแก้มซ้ายสินะครับประมาณนี้แก้มซ้ายมีรอยแกะนะครับมีรอยแกะ หัวน็อตนะครับแล้วก็เสียงดูทึบนิดนึงนะครับประมาณนี้ นะครับน่าจะมีการแกะทำสีมานะแต่ถ้าดูจากด้านในนะครับไม่ถึงได้ไม่ไม่ถึงแน่นอนนะ นี่ครับสังเกตดูนะครับ เพจก็ยังอยู่นะแล้วก็ตะเข็บไอ้แล้วก็พวกเนี้ยฮะไอ้พวกเครื่องหมายแบบนี้นะครับเนี่ยยังอยู่นะครับยังคงความเอ่อของเดิมโรงงานเนาะประมาณนี้เนี่ย ก็น่าจะมีแค่เฉียวเฉียวแก้มแล้วทำสีนะประมาณนั้นน่าจะไม่ถึงด้านในนะเพราะว่าด้านในยังเอ่อปกติอยู่ เอ่อซุ้มห้องเครื่องด้านในนี้ก็คือดูดีนะไม่ผุนะครับไม่เป็นสนิมด้วย ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ ท่อ อ่าจริงๆรถจอดขนาดนี้คนจะกรอบนะแต่นี้ไม่กรอบนะนุ่มนะครับให้ตัวดี อืมดูดีครับผม นี่ด้านนี้ก็โอเคครับเนี่ยฮะสังเกตดูโอ้โหอยากย้ายขึ้นนะครับรถน่าจะจอดนานจริงอย่างเขาว่านะครับคือเจ้าของอยากจะขายนะแต่ว่าขายในราคานี้เนาะก็อย่างที่ผมบอกนะครับอยู่ที่ผู้ชมผู้ฟังนะครับจะพิจารณานะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวข้อดีข้อเสียให้อย่างเดียวพอนะครับประมาณนั้น อย่างเครื่องยนต์เนี่ยคันนี้นะครับการันตีนะครับว่าสวยมากๆนะครับไม่เยิ้มนะครับแล้วก็ไม่มีรอยแกะเลยนะครับน็อตฝาเครื่องยังโอเค หลายๆจุด mark เดิมยังแต้มอยู่เลยนะยังติดอยู่เลยนะครับ ค่อนข้างสวยนะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ จากที่สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็โอเคพวกลูกรอกลูกปืนนะครับยังดูเอ่อยังฟังดูดีอยู่นะครับไม่โขกด้วยนะครับไม่มีเสียงสั่นนะครับประมาณนั้น อืม รางหัวฉีด รางสวยด้วยนะครับ รางค่อนข้างสวยนะแล้วก็พวกเอ่อตัว อืมปลั๊กนะครับเนี่ยโอเคนะ ปลั๊กเหมือนเปลี่ยนมาใหม่นะครับน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะตรงท้ายหัวฉีดนะ ดูใหม่มากนะครับน่าจะมีการเปลี่ยนมาเนาะโอเคก็ถือว่าดีครับเพราะว่ารถปีขนาดนี้ถ้าใช้ไปเรื่อยๆก็มีโอกาสนะครับที่เราจะได้ต้องเปลี่ยนเองเนาะเพราะว่าโอ้โหราคาเปลี่ยนก็ ของหาทั่วไปก็หลักเกือบ สองพัน แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับถือว่าโอเคอยู่ นะครับรางดูสวยนะครับดูใหม่นะครับไม่ไม่เยิ้มด้วยนะครับไม่มีคราบน้ำมันโซล่าติดเลยก็ถือว่าค่อนข้างดีเครื่องยนต์ดูเดิมดูดีนะครับสำหรับคันนี้วีโก้นะครับ อ๋อมีตำหนินิดนึงนะตรงนี้น็อตยึดแบตเตอรี่ไม่มีนี่อีกหนึ่งจุดนะครับเป็นข้อเสีย ประมาณนั้นนะครับ นอกนั้นก็โดยรวมนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับภายนอกภายใน นะครับช่วงล่างแล้วก็เครื่องยนต์นะครับถือว่าโอเคเลยในระดับหนึ่ง ด้านนี้ก็ยังโอ้ดูดีนะนะฝากระโปรงหน้านะครับของเดิมโรงงานนะครับเนี่ยยังมีติดอยู่นะครับเนี่ยตะเข็บสวยเฮ้ยมีนิดนึงนะตรงนี้ อ๋อมีตำหนินิดนึงนะตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ มีตำหนินิดนึง นะครับไม่แน่ใจในกล้องเห็นชัดมากไหมนะครับ เป็นรอยสีแตกนะแล้วก็ เหมือนจะมีรอยชนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะตรงนี้เนี่ยฮะ อาจจะนะครับสันนิษฐานนะครับก็เป็นหนึ่งตำหนิละกันเนาะเอาไว้ต่อรองพูดคุยกับทางเจ้าของได้นะครับทั้งหมดคันนี้ก็จากที่ผมรีวิวนะครับภายนอกภายในตอนนี้ก็ดูดีนะครับมีตำหนินิดหน่อยนะครับก็เอาไปคิดพิจารณากันนะครับเอาไว้ต่อรองกับเจ้าของเนาะ
ก็มาสรุปกันเลยนะครับกับวีโก้คันนี้นะครับปี ศูนย์เจ็ด ตัว E เนาะไฟฟ้า นะครับสำหรับผมนะครับราคาเนี้ย สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นราคาอ่า ก็เรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นราคาตลาดแล้วกันเนาะมันเป็นราคาตลาดราคากลางๆอะไรเงี้ยนะฮะ ถูกแพงเนี่ยผมมองว่ามันอยู่ที่สภาพรถเลยนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยมันเป็นรถบ้านเดิมๆนะครับ วิ่งมา สองแสนสามหมื่น โล สีภายนอกดูสวยนะครับ ภายในใหม่ช่วงล่างดูดี นะครับ เครื่องยนต์ใหม่นะครับ อาจจะมีตำหนิผมมองนะครับ ตรงเมื่อกี้ก็จะมีตำหนิน่าจะ แก้มซ้ายนะน่าจะเคยโดนมาเนาะแต่ก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ไม่ถึงด้านใน ก็อยู่ที่พิจารณานะครับ มีตะเข็บนะครับ ฝากระโปรงที่ไม่สวยนิดหน่อย นะครับ ตรงนี้ก็ไม่กล้าฟันธงนะครับว่าชนมาหรือเปล่าหรือว่าแค่สีแตกเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นตำหนิละกัน นะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไฟแนนซ์ก็จัดค่อนข้างสูงนะไฟแนนซ์จัดรู้สึกว่าจะประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น สองแสนหกหมื่น สองแสนเจ็ดหมื่น แถวๆนี้นะครับก็อยู่ที่เครดิตนะครับ ถ้าใครมองว่าอยากจะซื้อเป็นเงินผ่อนเนาะประมาณนั้น แต่ถ้าใครคิดจะซื้อเงินสดนะครับ เจ้าของก็ยินดีนะครับ ขายในราคานี้นะครับ สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น ก็ลองมาต่อรองกันดูอีกทีนึง สรุปเลยแล้วกันนะครับ คันนี้ผมมองเป็นกลางๆนะครับ ซื้อได้ก็ซื้อนะครับ ถ้าใครไม่พอใจไม่ถูกใจก็ มองข้ามไป แล้วก็ไปรอดูคันใหม่นะครับ ที่ผมจะรีวิวต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ายังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ